สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านโฮเฮงแท็กเตอร์รถไถมือสองรถเกี่ยวข้าวมือสองนะครับผม ก่อนเข้าชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ คันนี้เป็น DC 70 Cabin นะครับ มาพร้อมหัวเกี่ยวข้าวโพด เป็นหัวบิดนะครับ หัวบิดตัวนี้เป็นหัวบิดของคูโบต้าเลยนะครับ ตาช้างเลยนะครับ มาจากโรงงาน มาพร้อมรถเลยนะครับ ลูกค้า ใครสนใจรถเกี่ยวข้าว รถเกี่ยวข้าวโพด เอาไว้เกี่ยวข้าวโพดนะครับ คันนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับ คันนี้เป็นตู้แอร์นะครับ 70 คาบิน มาดูช่วงล่างกันเลยนะครับผม ช่วงล่างคันนี้เดี๋ยวทางร้านจะเก็บรายละเอียดให้นะครับ ใส่ roller ให้แต่แท็กดีนะครับ คันนี้เครื่องเกียร์เดิมนะครับ ยังไม่เคยแกะ สีสันเดิมนะครับ รถยังไม่เคยทำสีนะครับ รถสวยนะครับคันนี้ คันนี้รถจดทะเบียนปี 64 นะครับ ลูกค้ารถจดทะเบียนปี 64 เดี๋ยวพาชมรอบรถกันเลยนะครับ หัวบิดสวยนะครับผม รถสวยนะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 64 นะครับผม คันนี้อุปกรณ์ก็จะได้ 2 หัวนะครับ หัวเกี่ยวข้าวโพดหัวหนึ่งนะครับ แล้วก็หัวบิดของคูโบต้าที่ติดรถเลยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับผม เกี่ยวข้าวโพดไม่คันเลยนะครับ ไม่มีฝุ่นเกาะ สบายเลยนะครับ ราคาคันนี้ก็จะอยู่ที่ 635,000 บาทนะครับ 635,000 บาท ส่งฟรีนะครับ ส่งฟรี 300 กิโลนะครับ ส่งฟรี 300 กิโล ลูกค้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0990694600 นะครับ 0990694600 นะครับ สวัสดีครับ